สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่านะวันนี้มีมีดใช้งานหนักมาแบ่งปันนะครับผม น้ำหนักเล่มนี้ 457 กรัมนะครับผม เกือบเกือบครึ่งโลนะครับ4ขีดครึ่งนะครับสินค้าพร้อมกล่อง สวยๆเกรดพรีเมียมนะครับ เล่มนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับวันนี้ของเข้าใหม่ครับเดี๋ยวรีวิวให้อีกรอบนะครับผมสินค้าพร้อมปลอกหนังแท้นะครับ เจาะรูนะครับผมโชว์ใบมีดนะครับผม3รู แบบเรียบนะครับทั้งหน้าหลังนะครับผมด้านหลังมีที่ล็อกเข็มขัดนะครับมีกระดุมตัวล็อก1ตัว หนาๆเลยนะครับผม เล่มนี้แบรนด์ Black Fox นะครับความยาวรวมเล่มนี้นะครับ 12.5 นิ้วนะครับเล่มใหญ่อยู่นะครับผม นี่ครับ สวยนะครับทรงสวยมากนะครับผม ใบมีดเหล็ก AUS 8A นะครับผมแข็งแรงใช้งานหนักได้นะครับไม่เป็นสนิมนะครับ สีเงินนะครับผมสวยมากนะครับความยาวใบมีด 7.3 นิ้วนะครับผม ความกว้างใบมีด 1.5 นิ้วนะครับสันหนา 5 มิลนะครับผมตรงนี้เป็นหยักสวยงามนะครับปลาย slope นะครับน้ำหนักเบานะครับไม่ถึงครึ่งโลนะครับผม ด้ามจับกาดนะครับเลสแบบสวมนะครับผม เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับด้ามประกบนะครับแข็งแรงใช้งานหนักได้นะครับด้ามจับไม้แท้ ยึดหมุดอลูมิเนียมนะครับ1ตัวเจาะรูสันท้ายอลูมิเนียมนะครับผม สวยงามแน่นอนนะครับเล่มนี้ คมกริบนะครับรับประกันความคมให้ทุกเล่มนะครับผมคมนี่หวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับแบบว่า ถ้าไม่คมคืนเงินให้เลยนะครับ ผิวจริงนะครับผมคมจริง พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับราคาเบาๆนะครับผม550 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม มีดใช้งานหนักนะครับเข้าป่าลุยสวนเก็บรักษาง่ายไม่เป็นสนิมนะครับผม สวยแน่นอนนะครับรับประกันนะครับรับประกันสวยคมกริบตรงปกนะครับราคาเบาๆนะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับราคาแบ่งปันผมมีของมาไม่เยอะนะครับ หมดแล้วหมดเลยพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม แบรนด์ Black Fox นะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับทาง LINE แอดไลน์ได้เลยครับ @manhk นะครับมีแอดนำหน้านะครับ @manhk นะครับผม Facebook แมนมีดเดินป่านะครับเบอร์โทรศัพท์ 099-021-3034 นะครับโทรมาสั่งได้เลยนะครับผมส่งของทุกวันนะครับรอของไม่เกิน2วันได้ของแน่นอนนะครับถ้าอยู่ ไม่ไกลนะครับกรุงเทพปริมณฑลรอวันเดียวสั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยนะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ เล่มนี้สวยแน่นอนนะครับผม สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ